Good morning, student. How are you? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูเบสเหมือนเดิมค่ะ ในรายวิชาสนทนาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ครูเบสจะสอนประโยคสนทนาเรื่องอะไร ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะสำหรับชั่วโมงนี้นะ ครูเบสก็จะสอนประโยคสนทนาเรื่องการถามชื่อนะคะ ด้วยประโยคคำถามนี้เลยค่ะ What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร ออกเสียงตามคุณครูเบสเลยนะคะ What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนถามนักเรียนว่า What's your name? ให้นักเรียนตอบชื่อของตัวเอง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ ว่าจะต้องถามตอบอย่างไร นักเรียนมาดูตัวอย่าง ประโยคการถามชื่อกันนะคะ เด็กๆเห็นนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายในรูปภาพไหมคะ อ่าสองคนนี้นะคะ เขากำลังจะทำความรู้จักกันค่ะ โดยการถามประโยคคำถาม ถามชื่อนั่นเอง นักเรียนดูไปที่นักเรียนหญิงค่ะ แล้วอ่านประโยคตามคุณครูเบสนะคะ What is your name? What is your name? นะคะ ประโยคนี้แปลว่าคุณชื่ออะไร ทีนี้นักเรียนมาดูนักเรียนชายฝั่งนักเรียนชายค่ะ เขาตอบว่า My name is Ray. My name is Ray นะคะ My name is Ray เด็กผู้ชายชื่อว่า Ray เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการจะทราบว่าเพื่อนชื่ออะไร คุณครูชื่ออะไร นักเรียนสามารถใช้ประโยคคำถาม What's your name? หรือ What is your name? ถามได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนถามแล้ว เวลาที่จะตอบจะต้องตอบเป็นชื่อตัวเองด้วยประโยคนี้ค่ะ My name is แล้วตามด้วยชื่อตัวเอง My name is แล้วตามด้วยชื่อตัวเอง ยกตัวอย่าง What is your name? My name is Beth. What is your name? My name is Ploy. What is your name? My name is ต้นตาลนะคะอ่ายกตัวอย่างเท่านี้ ถ้านักเรียนต้องการอยากจะทราบ ชื่อคุณครูชื่อเพื่อน นักเรียนสามารถใช้ประโยคคำถามนี้ได้เลยค่ะ ในการถามชื่อของเพื่อน ถามชื่อของคุณครูนะคะ การบ้านวันนี้คุณครูเบสขอฝากให้นักเรียนฝึกพูดนะคะ ประโยคสนทนาการถามชื่อ What is your name? What is your name? หรือ What's your name? ก็ได้นะคะ เวลาตอบให้ตอบชื่อของตัวเอง My name is My name is แล้วตามด้วยชื่อของตัวเองค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก่อนจากกันคุณครูเบสก็มีเพลงมาฝากเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงการถามชื่อพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
What's your name? ชื่ ออะไร ฉันชื่อเจน My name is Jane. Nice to see you ยินดีที่พบ แล้วเจอกัน See you goodbye. What's your name? ชื่ออะไร ฉันชื่อเจน My name is Jane. Nice to see you ยินดีที่พบ แล้วเจอกัน See you goodbye.